โอ้เฮือนใดครับว่าแม่นจักรจันทร์ห้องครับ สงกรานต์ของเรา
สบายดี
<laughs> อยู่บ้านครับ
ที่บ้าน ทุกปี
สงกรานต์ของผม บ่มีหยังหวือหวาเพราะว่า
ทุกปีมันจะสี่แหละ
ผมเองก็บ่แม่น สายปาร์ตี้นะครับ บ่แม่นสายดื่ม เมื่อก่อนดื่มนะครับต้องยอมรับว่ากินเที่ยวคือกัน หลังมามีครอบครัวครับบ่ได้กินบ่ค่อยได้เที่ยวแล้วก็สุขภาพ เฮาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกัน
สวัสดีครับผมรอ
โอ้ยตัดผมรอหมดเลยให้ป้ากำลังเบิ่งดูตัดผมรอน่ะยังเป็นกระโปะปะ
แพงยูกัน โอ้แพงยู
แพงยู
มา
หมากอะไร
เมืองหนานู่นน่ะนาเป็นแป้วบ่เศร้าเลยบ่รอเลยสวัสดีค่ะ
มะละกอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แพงยูกันเดี๋ยวแพงยู
หนึ่ง
แพงยู I love you กัน
เจ็ด
I love you กันเอาให้
ไอ้รับตึก
อ่ะ กัดกินมากกว่าเนี่ย
แม่
โอ้ก็เจ้ากินกันม่วนแล้วครับ พ่อนะครับบรรยากาศอยู่ที่บ้านพลเจริญเมืองปากกระดิ่งแขวงริกับไส้สปป.ลาวเฮา
ไม่ใส่กระหอนเบิดละพี่น้องสิวะ
ฮ้อนอยู่แต่ว่า หลายท่านมันก็เล่นน้ำเด้ หลายหลายหม่องกะบรรยากาศสงกรานต์ก็จะคึกคืนนะครับได้เบิ่งทั้ง Facebook ทั้งโซเชียลกับทั้งประเทศไทยกับโอ้ถนนข้าวสารกับนักท่องเที่ยวเต็มเลย ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวอยู่ในประเทศหลายมีรายได้ เศรษฐกิจคึกคักนะครับแต่ว่าตัวเขาเองก็ จริงๆอยู่บ้านก็มีงานนะครับเลี้ยงรุ่นมีอย่างกับผมก็บ่ได้ไปร่วมเพราะว่า อยากจะมาอยู่พักผ่อนนะครับกับครอบครัวลูกปิดเทอม มาอยู่ครอบครัวก็อยู่เงียบๆกัน หมอๆแม่ๆครับตามภาษา บอกว่าไม่ได้ไปเล่นน้ำนี่แหละสงกรานต์หลายปีแล้วไม่ได้ไปเปียกน้ำเล่นก็เล่นน้ำกระดิ่งนะครับพาเด็กน้อยไปเล่นน้ำกระดิ่ง ไม่ได้ไปหาดื่มหากินหาเที่ยวนะครับเพราะว่า มันเลยจุดนั้นมาแล้วสำหรับผมมันเลยจุดนั้นมาแล้วถามว่ากินเที่ยวว่าเมื่อก่อนก็กินเที่ยวเที่ยวพับเที่ยวบาร์กันแล้วครับ แต่ด้วยปัจจุบันก็ด้วยอายุก็หลายขึ้นแน่แล้วก็ด้วยหน้าที่รับผิดชอบแล้วก็หลายอย่างเขาก็เป็นเพราะว่าเขาอาจจะกินแต่เที่ยวมาหลายแล้วเขาก็เลยเบื่อแล้วครับ สิ่งที่มากก็คืออยู่มอแม่กับครอบครัวครับนี่คือ สุขที่สุดละนี่แหละคือสงกรานต์ของเขา
น้องแม่
ความคงต่ำ
พักให้น้องนะ
เที่ยว โอ้มวนขนาดละ บึมบั่มบึมบั่มเลย บรรยากาศที่พี่มันก็จีกินแบบ
จับไหมมันกับเพื่อนต้องล้างใส่มือ
อยู่บ้านไผบ้านมันนะครับอยู่ตามถนนนี่ที่เห็นนี่ก็บ่มีเล็กน้อยเล่นน้ำสาดน้ำนะครับเพราะว่าน้ำก็ นี่สางอันนี้สางครับ เดือนเมษามาก็ต้องแพ่งน้ำไว้ใส่เฮืออะไรให้มันนะครับอาจจะได้สาดเพราะเป็นประเพณี นะครับสาดในวงของที่เจ้าเพิ่นกินกัน อยู่เฮือนไผเฮือนมัน อย่าเบิ่งนางเอกเขาครอบครัวตำฮุง กินเมนูท่ามกลางบรรยากาศจักรจันทร์ห้อง ออมบานเลย ไม่อยากไปเล่นไหมล่ะไปว่าไปเล่น
ไป
จังเอาไว้กลับจากสปป.ลาวนะครับก่อนเปิดเทอมจังสิพา ลูกๆไปเที่ยวทะเลกัน ไปพักผ่อน จังพาเด็กน้อยไปเที่ยวอันนี้เขามาพักผ่อนกันเอามาอยู่เงียบๆเมาะๆแมะๆแล้วยังจะพาเด็กๆไปเที่ยวทะเลไปเปิดหูเปิดตาก่อน โรงเรียนเปิด
พี่เอาบ่ได้ไปเนาะเราเมื่อกี้นี่ พี่เอาบ่ได้ไปว่าเราเมื่อกี้
เดี๋ยวเรากำลังเสีย เมนูเที่ยง ครัวในตำนานของเฮา เอาขนาดเลย เดี๋ยวกำลังติดตำบักหุ่ง กินข้าวเที่ยงกัน ครับผม ครับผมแพงยู I love you
จุใจ
จุกใจ
ใจไหม
จุกใจบ่ I love you ไหม I love you หน่อย I love you I love you บอกก่อน บอกป้ากับลุงก่อนนี่ I love you นี่
I love you.
โอ้ป้ากับลุงบ่ได้ยินหันมาบอกก่อนแม่ I love you
I love you.
I love you I love you ว่ะ
ป้า
สองไอ้น้อง
กับ
เดี๋ยวเราสิตำบักหุ่งครับ
มะเขือเลยนะ
เมนู
มะเขือในตู้
ประจำ ของเฮา
เอือด
เอือด
มะเอือดในตู้
เลือดอยู่ไส
หาลูกแม่ในตู้นะในถุงนะ ใต้กันมองถุงผักนั่นล่ะ
มันจะสิ้นแห้งไง
นี่ ท่านไหน
เอือดครับ เมื่อยมันห้องบักเอือด เพชร พริกมันห้องบักเอือด
ครับ
ซอยห้อง
ผู้ใดตัดผมรอน่ะ
ตำบักหุ่งปกๆว่า
มาตำแม่บักร้านน่ะ
ตำบักหุ่งปกๆว่าตำไหม ตำปกใช่แม่ไป แฮงยูกัน
แท่งยูบอกกัน บอกไหม
โอ้ปานอาบน้ำ
เอา
โอ้ขาใหญ่ตำบักหุ่ง
น่ะนาง มะเขือเด้อบัดนี้
อันนี้นี่อันนี้นั่งแต่แค่เนี่ยเหรอ
เป็นอะไรไก่ซี่
หืม
ซี่
หืม นั่งตั้งนี่ลูก นั่งตั้งต่ำลุกขึ้นลุกขึ้น ตำบักหุ่งก็แม่บ่เออนั่งตั้งต่ำเด้อ
I love you อ่ะ
โอ้ I love you หันมาหันมาแพงยูกัน
ตัดผมรอ แท่งยู
I love you ตำบักหุ่ง
เบิ่งให้แม่เบิ่งดู
กินเที่ยง
เฮ็ดเป็นบ่เห็นอันนี้
I love you
ให้ตัดผมรอ
แม่ตัดผมรอ
ให้ป้ากับลุงมึงดู
โอ้รอมันหนาแป้วด้วยนะเศร้าหรอวะ เศร้าแล้วจะไปหนาไล่อีกเด้อมันเป็นแป้วมันบ่รอเด้อผู้สาวบ่มักเด้อ
ครับผม
สาวบ่มักได้ บ่ได้เมียได้ ผู้สาวมักอ่ะ
โอ้ยปั่นอยู่เตาอบ ฮ้อนคัก
ตำบักหุ่งครับ สงกรานต์ไม่ได้เจอน้ำเลย
หลายปีเลย ตั้งแต่ ตอนอยู่น้ำผัวแรกๆนะได้ไปเล่นน้ำนี่
ไปเจ้าล่ะ
ช่วงใหม่ๆ
เจ้าไปหาเล่นน้ำมูเจ้าของกันล่ะ
อืมไม่อยากไป
ให้เอาลูกถ่ายอย่างนั้น
อืม
โอ้โห โอ้ให้ยังวะเนี่ย ก็เจ้าบ่ได้เล่นคือบ้านเฮาแบบว่าเล่นน้ำถนนนะครับแล้วก็สาดน้ำ
มันอึดน้ำ
ดักถ้าสาดน้ำ ส่วนหลายจะเป็นเน้นไปทางแอลกอฮอล์นั่งกินอยู่เฮือน
แล้วก็ไปหาดอันเขาเอา
แล้วก็เมาครับ ผมก็เลย บ่ถนัดปานใดหลังๆว่าผมบ่แม่นสายปาร์ตี้นะครับบ่ค่อยมักกะ นั่งคุยกันแบบบ้านเฮากินแบบนั่งคุยกันสามไส้สารทุกข์สุขดิบ อยู่นี่บ่แม่นนะครับอยู่นี่กินนี่คือ ตำหมดตำหมดตำหมดเนี่ยแหละครับ ผมได้กิน10แก้วเจ้าก็ต้องได้กิน10แก้วเท่ากันผมได้กิน100แก้วเจ้าก็ต้องได้กิน100แก้ว แป๊บเดียวตำหมดผู้ใดที่มาอยู่พี่ผู้ใดที่ เคยมาเที่ยวหลายๆที่ที่เขาจะเข้าใจบริบททั้งพี่นะครับจะเข้าใจว่าโอ้โห
อะไร
กินนี่บ่ต้องห่วงนะครับบ่ได้แบบแซ่แก้วคือบ้านเฮาแล้วก็นั่งคุยกัน นั่งแอนกันฟังเพลงชิวๆบ่ต้องกินแล้วก็เปิดเพลงแดนเต้นเนี่ยแก้เสื้อเต้นเนี่ยนะครับอันนี้ ม่วนของเพิ่นแหละครับแต่ว่า ผม บ่ถนัดปานใด ถ้าผู้ใดสายมักม่วนมักเมาก็โอ้สป.ลาวไปเลย เวลามาเป็นบุญเป็นงานเป็น ช่วงฤดูกาลเนี่ย ตำบักหุ่งขายใหญ่ โอ้มันจะฟงใส่ได้ลูกพี่ยังมานะแม่ ถ้าใส่บักนาวมา ตำบักหุ่งนางเอกเขาได้ละ ขายใหญ่ให้ยังไง ที่ให้ยัง ไม่ต้องไปเล่นน้ำยากครับ ไม่ต้องไปเล่นน้ำยากเลยครับพี่น้องครับ โอ้ฮ้อนขออนุญาตนะครับ พูดอะไร มันหมูไหลครับ ปานอาบน้ำ ฮ้อนเอาขนาดเลย
บ๊ายบาย
<laughs> โอ้โหเขาเที่ยงกันเอาทั่วปินเบิ้งข้างหลังไง
โอ้ยปีนแหงหัว
เอาไปนอนแซ่น้ำกระดิ่งมาห้อง กินตำบักหุ่งน้ำกันครับพี่น้องครับ
ไปน้ำกระดิ่งกับฮ้อนคันบ่แรงบ่เบิดแดด
ขออนุญาตนะพุระ นั่งซื้อๆนะครับนี่ นั่งซื้อๆพุระ ฮ้อนครับอากาศเอ้าขนาดเลย เราไปเล่นน้ำก็เจ้าสาดน้ำกับสีเย็นนี่หรอก สงกรานต์บ้านเฮาคือสิม่วนนะครับพี่น้อง หลายๆท่านมันก็เดินทางกลับบ้านเฮาก็ เป็นวันเป็นช่วง ที่ต้องกลับมาบ้านมาหาครอบครัวนะครับมาเติมพลังมาเติมแบต เพื่อกลับไปสู่การสู่งานก็เป็นกำลังใจพี่น้อง ทุกท่านนะครับที่เดินทางก็เดินทางไปทางมากอะ ขอให้ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับเมาไม่ขับเด้อพี่น้องดื่มไม่ขับเมาไม่ขับอันตรายครับอันตราย เป็นกำลังใจพี่น้องท่านครับ
เฮ็ดหยังกันนะ มูล่าเฮ็ดหนัง
แผงผ้าเขานั่นเองครับ
อ๋อ
ครับผม
เย้
ครับผมแพงอยู่ ไปแล้วครับ มาเตาเฮา ในครัวในตำนานของเฮา นี่แหละครับเมนูของเฮากะ กินง่ายๆทอดปลาปลาน้ำกระดิ่งตำมะฮุ่งซ้ำนี่แหละครับ แล้วละฝีมือนางเอกของเรา
เรียบร้อยไป
ต้องเป็น
ข้าว บ่จับแม่มือบ่ลาดำเด้
ไป
ไป กินข้าวกินข้าว ปึ๊บ มาแล้วมาแล้ว
แล้ว ที่ ไปบังลาไป ไป
ไป
ไปกินข้าว
แล้ว
ครับผม
ครับผม
Thank you I love you
I love you.
<laughs> มาแต่เกิดมาครับ ก็จีเทื่อแรกนี่ละเมียไปเด็ดมาว่างั้น
มาเอา
ใบ หมักยาง
แบบไม่งง
หรือบักน้ำนมครับเมื่อกี้ก็ตำหุ้งว่าท่าน
เนี่ย
ใบบักยางหรือบักน้ำนม เมื่อกี้ก็ตำหุ้งว่าท่านโอ้ พากินไปทั่วแล้ววันนี้ ให้มาลองมึงดู เทื่อแรกนะครับบ่เคยกิน เคยกินอยู่หมากมันครับ หญ้าเนี่ยก็พากินนะครับเมียเนี่ย ได้กินอยู่นี่แหละ หลายๆอันก็เทื่อแรกอะ ชิมลองเบิ่ง ครับ มาเบิ่งครับ
ไปบ่
ฝาดปะ
เอาใบมะยมมากับ ข้างๆหนึ่ง
ใบบางย่อมก็เคยกินอยู่ กินเมี่ยง นี่ครับใบบักยาง หรือว่าใบบักน้ำนมอ่อนๆไม่กินน้ำตำหุง เทื่อแรกเป็นผ้ากิน รสชาติก็จะเป็นฝาดๆจังหน่อย ก็เป็นคือใบไม้ธรรมดานะ ครับปะ ไม่เท่ากัน กินแล้วไม่เท่าไปเล่นมา กินแล้วครับ ตำหุงกัน ปืนบักลาไว้ไส
มึงล่าเห็นตัวหยัง
เห็นเอาไปหาปืนแล้วป่ะดิ
ฮะ หาปืนได้ยัง
เล่นน้ำขี้ดินขี้ดอนอย่างเดียวดำอย่างเดียวช่วงนี้
แล่นเอ็น
แล้วทั้งพ่อทั้งลูก
ปืนทั้งเฮือนคือตัวแม่ทั้งเฮือน
มาเบิ่งกับแก่นี่นี่พี่
หาปืน ปุ่นนะเอาอันนั้นมาเฮ็ดปืนได้ป่ะนี่
เด็กกับแก่ใหญ่น่ะ นี่กับแก่ใหญ่บักลาเห็นอยู่ป่ะ
มาเบิ่งดูดิ โอ้ยเห็นตัวยังพุ่นน่ะขาใหญ่ เห็นจับแกพาปืน ตุ๊กแก
มาเบิ่งแม่มาเบิ่งแม่มาเบิ่งแก่ใหญ่ไหมพี่
ที่
นี่
ตุ๊กแกเอ้ย
ตุ๊กแกเอ้ยตัวลายไพพลอย
ฮะ เออนอนในนี่สินอน
เอามานอนมานอนมานอนพี่ตัวลายไพพลอย
สิ
งูเขียวตัวน้อยห้อยหัวลงมานี่
นอนนะ
นี่
ตุ๊กแกเอ้ย
นี่ เห็นอยู่บ่นี่แก่ใหญ่น่ะ
ตัวลายไฟพลอ
เห็นอยู่บ่เห็น นี่
ย
ตุ๊กแกเอ้ยตัวลายไพพลอย งูเขียวตัวน้อยห้อยหัวลงมา
เด็กคนไหนไม่นอน มันจะลงมากินตับหลับตาไว้เลย
ตุ๊กแกกินตับ ตา
หลับตาไว้เลย
โอ้โหนอนละบ้านี่โอ้
นอนนอนมาเห็นตุ๊กแก
โอ้
ตุ๊กแกเอ้
ตุ๊กแก
ย
ตัวลายไฟพลอย
ตัวลายไฟพลอย เขียวตัวน้อยจับเลย
กับแก
ใส่ปืนลายใส่ ปืนลายใส่ บีเอ็ม สบายดี
กับแกเอ้ย พุ่น
นะพี่เยาก็ได้ สวัสดีค่ะ
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ตุ๊กแก
เอ็ม
เด้ โดดลงมาหาเอลทีแล้วนะ กะป้อมเยอะๆ เลยเอ็ม
ของไหม ของไหมเอ็ม
เห็นไหม อันใหญ่ขี้ดื้อ ไหนตุ๊กแก ตุ๊กแกเอ้ย
กะป้อมอ่ะ
เอาปืนมาเอาที่ยิงไหม เอามาเอาที่ยิงตุ๊กแกไหม เออ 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 พุ่นนะ พุ่นนะ อ่ะ อ่ะ
แม่นะ บีเอ็มจะดีดกับแกแล้วเด้อ
ยิงเลย เอาที่ยิงเลย ปัง
เลย
ตุ๊กตา สบายดี เอ ถูไหม ถูไหม สบายดี สบายดี โอ้ย ตุ๊กตาเฮ็ดเป็นแล้ว ตัวมดอยู่มือเอาออกไหม มดอยู่มือ นี่หนูโปะ
พ่อ บีเอ็มยิงกับแก
โอ้ มันยิง
เอาที่ยิงแล้วบ่